ตอนนี้ผมขับรถอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวภูทับเบิก เราจะเดินทางไปชมความสวยงามของดอกพญาเสือโคร่งที่บ้านร่องกล้าอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก การเดินทางไปยังบ้านร่องกล้าจะใช้เส้นทางหลักๆอยู่ 2 เส้นทาง ก็คือการเดินทางขึ้นมาบนภูทับเบิกอย่างนี้แหละ และก็อีกเส้นทางหนึ่งก็จะเดินทางมาจากฝั่งอำเภอนครไทย โดยจุดหมายทั้ง2เส้นทางก็จะต้องเข้าไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเหมือนกันนั่นเองนะครับและตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึง3แยกบ้านทับเบิกแล้ว มองไปเราจะเห็นด่านชำระค่าธรรมเนียม ก็ให้เราขับไปชำระค่าธรรมเนียมให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากชำระค่าธรรมเนียมแล้วเราจะขับรถไปต่ออีกประมาณ 21 กิโลเมตร หลังจากขับรถมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะมาเจอ3แยก จะมีป้ายบอกไปบ้านร่องกล้าเลี้ยวขวา แล้วก็ไปอำเภอนครไทยนะครับ เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตามป้ายไปบ้านร่องกล้ากันเลยนะครับจาก3แยกเราขับรถมาประมาณ2กิโลเมตรก็จะถึงบ้านร่องกล้าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดขึ้นรถไปชมดอกพญาเสือโคร่งที่ภูลมโลเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทริปนี้เราจะไม่ไปภูลมโลนะ เพราะว่ายอมแพ้ฝุ่นนะ
และนี่ก็เป็นจุดจอดรถที่ไปชมดอกพญาเสือโคร่งนะครับ
เมื่อมาถึงบ้านร่องกล้าแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำภารกิจก็คือการหาลานกางเต็นท์นั่นเอง จากการหาข้อมูลนะครับทริปนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่ไร่ไอเย็นร่องกล้านั่นเองนะครับ การเดินทางก็ให้เราตรงไปเลยนะครับ จนไปถึงโรงเรียนบ้านร่องกล้านะครับ ก็ให้ตรงไปอีกตามถนนลูกรังเลยนะครับ
ไปไหนกันนะ ไปเล่นกับหมา ระวังรถด้วยนะ โอเคปะ ระวังรถด้วยนะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
เส้นทางมาที่ไร่ไอเย็นบ้านร่องกล้า ถามว่ารถทุกชนิดมาได้ไหม มาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก๋งเล็ก รถเตี้ยนะครับ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างผิวถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่ก็จะมีคอนกรีตนะครับ2เลนให้รถเหยียบได้ ช่วยได้เยอะเลย ทางขึ้น แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกลัวเรามากับยางคอซ่าเอสนะครับ เรามากับยางคอซ่าครอสเอสแพลตินัม สายลุยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะตรงขึ้นไปเลย ไก่จ๋า ไก่จ๋า
เมื่อเรามาถึงจุดกางเต็นท์นะครับ ก็ทำการกางเต็นท์ให้เรียบร้อย ตอนเย็นเราจะเดินทางไปที่จุดชมวิวหลังวัดป่าบ้านร่องกล้า ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดชมวิวที่มองเห็นหมู่บ้านร่องกล้าได้สวยงามสุดๆเลยนะครับ
เราก็กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ลานกางเต็นท์ของเรา อยู่ด้านหน้าก็เป็น ต้นดอกพญาเสือโคร่งครับ แล้วก็ มีดอกไม้ด้วย น่ารักดี
การเดินทางไปจุดชมวิวหลังวัดป่าบ้านร่องกล้านะครับ ก็ให้เราเดินทางย้อนกลับมาทางที่เราเข้าไปนะครับ ผ่านโรงเรียนจนมาถึง3แยกตลาดเด็กดอย ก็ให้เราเลี้ยวขวาไป จากนั้นก็ขับรถตามถนนไปเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอ3แยกอีกทีหนึ่งก็ให้เราเลี้ยวขวาอีกที หลังจากเลี้ยวขวาก็ให้เราขับรถตรงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะไปถึงวัดป่าบ้านร่องกล้า จากจุดจอดรถไปถึงจุดชมวิวจะมีระยะทางเดินเท้าประมาณ 250 เมตร เส้นทางการเดินเท้าไม่ยากนะครับ เดินสบายๆได้เลย
เป็นไงพี่เอ็ม สบายชิวๆเนาะ
เดินชม บรรยากาศไปเรื่อยๆไม่เหนื่อย
อะไรนะ ไม่
ไม่เหนื่อย
ครับ
ไม่เหนื่อยเลย
แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ต้องมาเดินอีกนะ และ แล้ว เราก็เดินมาถึง จุดชมวิว โคตรเหนื่อย ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวหลังวัดป่าภูทับเบิกนะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> วัดป่าภูทับเบิกไปจากไหนวะ วัดป่าภูหิน วัดป่าบ้านร่องกล้านะครับ เราจะมองไปก็เป็น layer แบบหมู่บ้านน่ารักมากเลย เป็นจุดมหาชนเลยก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้
เช้านี้ที่บ้านร่องกล้าอากาศค่อนข้างเย็นมากๆเลยนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่เลขตัวเดียว และก็มีหมอกลอยบางๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จุดชมวิวหลังวัดป่าบ้านร่องกล้าเหมือนเดิมนะครับ โดยที่การเดินทางก็ใช้เส้นทางเดิมได้เลย เราก็เดินทางมาถึงจุดชมวิวหลังวัดป่าบ้านร่องกล้า และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่จุดชมวิวหลังวัดป่า สายหมอกบางๆ คอเคลียอยู่กับหมู่บ้าน และก็มีดอกพญาเสือโคร่งสีชมพูที่เบ่งบานสวยงามมากๆเลยนะครับ สำหรับทริปบ้านร่องกล้าก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ